قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم นะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวว่าการถือศีลอดที่ดีที่สุดหลังจากเดือนรอมฎอนนั้นก็คือเดือนมุฮัรรอม นะครับรอวาฮุมุสลิม หะดีษรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับ หะดีษลำดับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม สุนนะห์นบีในเดือนมุฮัรรอมคือถือศีลอด นะครับถือศีลอด นะ เป็นการถือศีลอดที่ดีที่สุดหลังจากเดือนรอมฎอนก็คือ มุฮัรรอมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโฟกัสการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมก็คือเยามุอาชูรอวันที่สิบของเดือนมุฮัรรอม นะครับวันที่สิบ นะเยามุอาชูรอเยามุอาชูรอ วันที่สิบของเดือนมุฮัรรอม ฉะนั้น หลังจาก ที่นบีนะครับ นะ ได้รับรู้การถือศีลอดของยะฮูดีในวันอาชูรอนบีก็ป่าประกาศให้กับซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมญะมีอันได้ทราบว่า เรานี่ยังไงก็อย่าให้เหมือนยะฮูด นะยะฮูดถือศีลอดวันอาชูรอ นะฮนุลาซิมนุคาลิฟยะฮูด เรานี่จำเป็นที่จะต้องแตกต่างนะครับในเรื่องของอิบาดัตกับยะฮูดสมัยนั้น ก็เลยนะครับเพิ่มอีกวันหนึ่งก็คือตาสุอา วันที่เก้ามุฮัรรอม นะครับวันที่เก้า สำหรับมุมินนะครับ อัฟฎอลนะเป็นสิ่งที่ดีเลิศถ้าเราถือศีลอดวันที่เก้ามุฮัรรอมและก็วันที่สิบมุฮัรรอม นะ นั่นคือสุนนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางท่านอาจจะไม่สะดวกวันที่เก้าถือวันที่สิบวันเดียวหรือวันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ดลาบะซาบีฮีก็ไม่เป็นไร นะครับนะไม่เป็นไร นะแต่สุดๆแล้วแล้วนะครับสุดแล้วนะครับยุ่งมากนะร่างมากเรื่องนะครับงานยุ่งโน่นนี่นั่น ถือศีลอดวันอาชูราวันเดียว ครับ นั่นก็คือนะลำดับที่สามนะลำดับที่สามถ้าถ้าเรียงลำดับนะครับตามคิว ลำดับที่หนึ่งก็คือเราถือศีลอดวันที่เก้าวันที่สิบมุฮัรรอม นะครับลำดับที่สองก็คือวันที่สิบกับสิบเอ็ดส่วนลำดับที่สามคือวันที่สิบวันเดียว ครับ อินชาอัลลอฮฺตะอาลาเราก็ดูนะครับว่า นะท่านจุฬาราชมนตรีมีการประกาศดูเดือนหรือเปล่านะในเชิงของมุฮัรรอมก็นับไปนะครับให้ถึงวันที่สิบนะวันที่เก้าวันที่สิบอินชาอัลลอฮฺตะอาลา หรือนะเราก็จะดูตะกวีมนะปฏิทินนะครับที่ติด ฝาผนังบ้านเราครับ